คู่ซี้ตีเนียน
ช่วงที่แล้วคุณพิมพ์บอกว่าแขกรับเชิญของเราฮอตมาก จนถูกครอบครัวหมายมั่นปั้นมือให้เป็นคู่กัน ชักจะอยากรู้กันแล้วสิครับ ว่าแขกรับเชิญเพื่อนสนิทของคุณปลาเข็มจะเป็นใคร
โ
พิมพ์ได้ข่าว
ใช่
ห
มานะว่าครอบครัวที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออสนิทกันอย่างเงี้ยก็ก็พลอยชื่นชมไปด้วยจน
สนิทกันอย่างเงี้ยเหรออ่า อ่า
จับคู่ให้จ้ะ
มีด้วยเหรอ
เอ้ยเขามีเนื้อคู่เขามี
ใครแอบเมาส์
เอ้ยมีเนื้อคู่ด้วยเหรอ
<laughs> เขาเขามีแทบจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เฮ้ยพูดงี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชายอื่นไม่มาจีบเลย
อ่า
คือเป็นเหมือนแบบว่าคู่มั่นคู่หมายที่สองครอบครัวเขาอยากให้แบบ
จริงเหรอ
มามา
อยู่ละ
มันมีจริงๆเหรอ
มั่นหมายกันมันมีแบบนั้นจริงๆนะ
อ๋อเหรอเรามี วี ทีอาร์มาไหม
เรามั่นกันเล่นๆนะ
คือตั้งแต่จำความได้ก็มีปลาเข็มอยู่ในอยู่ในชีวิตแล้วอะเนาะเหมือนแบบ
ใช่ ก็ พี่เข็มก็อยู่ตรงนั้นตลอดก็เหมือนเป็นเป็นเป็นพี่น้องกันเลยใช่
อยู่ตลอด เออเป็นเหมือนพี่น้องกันคือเหมือนเป็นแบบ โอเคไปไปที่ไหนก็เจอเข็มไปที่ไหนก็เจอปลาเข็มอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก่อนพี่เข็มจะเหมือนแต่งตัวแบบจะเป็นทอมทอมตัดผมสั้น
อืม
แล้วก็ใส่เจลแบบผมตั้งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่ทุกคนอยากจะจับคู่ให้ให้ลูกชายของเพื่อนแม่แต่ละคนแบบ มาเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็
perfect ทุกอย่างเก่ง
อ่า
เรียนหนังสือตั้งใจทำทุกอย่างมุ่งมั่นทำอะไรต้องทำให้สำเร็จคือ
ใช่ อืม อืม
พี่เข็มเป็นเหมือนแบบ goal ที่แม่แม่อยากให้ลูกชายได้แต่งงานด้วย <laughs> ว่างั้น
อืม
อ่าอันนี้ก็คือสนิทกัน
แล้วมัน
สนิทกันสนิทกันมากค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วทุกคนทั้งสองฝ่ายเชียร์แบบนี้มีแบบโอกาสลุ้นบ้างหรือว่าเราเป็นเพื่อนกัน
เหมือนพี่น้อง อ๋อไม่ไม่คือเราขำเชียร์กันมาตั้งแต่เด็กแบบขำๆหัวเราะหัวเราะแล้วก็ล้อกันเองแบบเฮ้ยถ่ายรูปกับคู่หมั้นหน่อย
คุณมัน
เอ
ค่ะอะไรอย่างงี้
หน่อยอ๋อเมาเมากัน
อก็
เมา
นะเวลา
คือแต่ว่า
เมาเมา
ไปเที่ยวไป
สนิทกัน
เมาสนิทกัน
นู่นนี่ทีนี้ถามมาถึงเรื่องธุรกิจชนิดนึงดีกว่าว่าอย่างเข็มอิสระเนี่ยคือเราดูแลในด้านไหนบ้างครับแบบ
ค่ะ
ทุกด้านเลยค่ะเพราะมันยังเป็นอะไรที่เล็กมากอะคือเข็มก็ทำแล้วตอนแรกก็เริ่มทำคนเดียวเสร็จแล้วก็มีพี่ๆทีมมีช่างพี่ทำ pattern ทำเย็บแล้วก็
ครับ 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 ครับ
อ๋อฮะแล้วเรา
ตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ไปติดต่อมาจากไหนสิ่งพวกนี้เราเริ่มต้นจากอะไร
ก็คือต้องตอนแรกคือ
หา
หาถามคุยนู่นนี่แล้ว
อืมอืม
ครับ
มันก็พอได้มานิดนึงแล้วก็จะเขาก็จะมี
ครับ
แนะนำต่อๆกันไป
network ของเขาใช่
ก็คือมีเพื่อนร่วมงานที่มาอยู่ที่นี่ทั้งหมด
ใช่ใช่แล้ว
ค่ะ
แล้วคนนี้ก็ทำงานอะไรครับ
ก็มี
คู่ซี้ ตีเนียน
คนนี้ล่ะคะคนนี้เป็น Creative
เขานั่งอยู่ข้างๆไงครับ
<laughs> คน
Director คือ
อ๋อ
คนนี้เขาดูแบบ
อยู่
ครับ
สำคัญมากนะ
คนนี้อยู่ทุกงานคนนี้อยู่ทุกงานถ่าย
เขาอยู่ข้างกายตลอดเลย ครับ
lookbook ตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ หาช่องหาช่างคือเราไปด้วยกันตลอด
ครับ
เป็นบอดี้การ์ดอะ
คือตรงนี้นี่เป็นแบบว่าไปด้วยกันตลอดธุรกิจอยู่ได้ไม่ได้นี่เพราะคนนี้เลยนะเนี่ย
บริการบริการ ถ้าอยู่บน อยู่ในร้านแล้วขายดีด้วย
ถูก เอ
จริงเหรอตัว
เอ
อ
เฮงโอ
อตัวแหงเลยแบบว่า
ค่ะ เอ๊ะเดี๋ยว้เดี๋ยวเดี๋ยวเราแอบ
ต้องอยู่ตรงนั้น
แอบอยากเดินดูโฮมออฟฟิศว่ามัน
ได้เลยได้
แบบ
ได้ฮะ
เลยค่ะ
ระบบการทำงาน
เออนะ
ได้
มีอะไร
อันนี้อัน
เลย
บ้างอะไรเงี้ย
นี้อันนี้คืออย่างนี้คืออะไรฮะมาถึงเราต้องแปะแปะไว้นี่คืออะไรฮะ
อันนี้อันนี้คือป่าคือทำ
แบบ
Elle Fashion Week แล้วก็แล้วก็แปะคร่าวๆวาดเอา
อ๋อ
โหนี่คุณขึ้น
ไว้แต่คือ
Elle Fashion Week แล้วด้วยเหรอ
เออ
แบบเล็กๆแบบเล็กๆ
เนี่ย
อ๋อไม่คือเราก็เลยจะคิดว่าเราจะต้องมีชุดไหนบ้างอย่างเงี้ยเหรอครับ
ก่อน ใช่แต่คือตามจริงมันไม่ไม่ตรงกันหรอกคือเราก็วาดมาวาดมาคร่าวๆแล้วก็
ครับ
แบบไหนที่เราขึ้นต้นแบบมาแล้วมันก็จะเป็น แตกลูกได้อีก แล้วพวกนี้ก็
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อาจจะถูกตัดออกไปอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเราวาดแบบเองวาด
อืม
ค่ะ
เก่งเนาะ
pattern ดูว่าผ้าจะเป็นชนิดไหนอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
ค่ะกะกะเอาแต่ว่า
อ๋อ
บวกลบคูณหารมันเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แอบเดินเล่นดีกว่าเนาะ
สุดยอดเลย
ได้
แล้วเสื้อผ้าสไตล์เข็มอะเขาเรียกว่าสไตล์อะไรคะ
อ่ะ
มันก็ค่อนข้างมินิมอลอะค่ะ
ฮะ
มิ
แล้วแต่
มินิ
นิมอลแบบใส่
ว่าค่อนข้าง
มอล จะเป็นอย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อนี่นี่คือ
ง่าย
ง่ายๆ เรียบๆนี่คือ inspiration ผมชอบผมชอบ
แบบเนี่ยน้อง
vintage inspire
วินเท
ๆอืมอืม
อะไรเงี้ยที่เป็นแบบ
จอ่า
อืม
ยุคสมัยก่อนมีความเป็นคลาสสิกอยู่ แล้วก็ไม่แฟชั่นเกินไปอะไร
ครับ
มีอันไหนเป็นแบบ
เงี้ย
อืม
masterpiece ขายดีมากคอลเลกชันนี้ชุดนี้
ไออันเนี้ยคือเป็นผ้าตรงๆธรรมดาก็อัด pleat
อืมอัดพลี
อันเนี้ย
อืม
ท
ขายดีมากแต่อันนี้เป็นสติกเกอร์มาติดเล่นๆตั้งนานแล้วเพราะว่า
อ๋อฮะ ครับ
มันโล่งไปอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนสติกเกอร์
อ๋
ค่ะ
แล้วก็เป็นชอบแบบพวก
อ
แล้วแล้วชุดนี้ต้องใส่อย่างนี้เลยเหรอ
งานฝีมือ
เอาไม่ไม่ไม่ได้
ก็ได้นะ
อ๋อ
น้องพิมพ์ใส่ไหมใส่
มัน
นี่
ไม่ได้
ไม่
นี่
น้อง
เห็น
น้องพิมพ์ใส่เนี่ยไม่เป็นแบบนี้แน่นอน
inspiration เฉยๆ
ทำไม
<laughs> เพราะมันจะเป็นดูเรียบร้อย
น่าเกลียด
<laughs> ไม่โป๊เลย
เดี๋ยวเถอะ
เป็น art เป็น
เออ
art เป็น art
อ่ะอย่างนี้อันนี้นี่คือที่เรา
นี่คืออะไรนี่คือ
pattern ที่เราทำไว้อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
อันนี้ก็คือเป็นคือเข็มจะถนัดทางด้านพวกงานประดิษฐ์อะไรเงี้ยเล็กๆค่ะ
ค่ะ
ครับ
ก็เลยชอบขึ้นจากส่วนแบบเย็บส่วนนี้มาผสมกับอะไรจับนู่นนี่มาผสมกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ดูรูปนะคะที่ด้วยนะ
คือจากพื้นฐานที่เราเป็นคนที่ชอบประดิษฐ์อย่างที่บอ
ใช่
อืม
กว่าตอนที่เรียนเริ่มจาก
คือตอนแรกเริ่มจากประดิษฐ์
อาร์ตด้วย
การประดิษฐ์ก่อนอืมเอาก็เอาประดิษฐ์ก่อนแล้วค่อยมาวาด pattern ทีหลัง
ใช่แล้วก็เอาเนี่ยตรงเนี้ยเออสามารถมาจับอยู่ตรงไหนในส่วนบนสรีระผู้หญิงได้หรืออะไรอย่างนี้
ครั้งแรกที่ที่พิมรู้จักน้องเข็มเนี่ย
ครับ
ไม่รู้เลยนะว่าเขาทำอาชีพนี้เราเห็นแต่เขาจากอินสตาแกรมของน้องคนหนึ่งชื่อเป็ดดัก
ครับ
อ๋อพี่เป็ด
อ่าเป็ดดักเป็ดดักถ่ายรูปเยอะๆเป็ดดัก
คุณเป็ดดัก เราเห็นน้องคน่นี้ตลอดเราก็งงเออเขาทำอาชีพอะไรนะเขาถ่าย
ใช
อืม
รูปหรือเขาเป็นนางแบบหรือเปล่าหรือยังไง
เอ อ
ไม่บางคนเจอแล้วแบบ อ้าว ปรากฏนึกว่ารู้จักกันเพราะเห็นเห็นเยอะใน
แต่เห็นเลย
เยอะในอินสตาแกรม
เลยนึกว่าแบบเฮ้ยเออ
เออเออเออ
เพราะพี่เป็ดเขาลงรูปเยอะ
<laughs> อ่ะไปดูไปดูข้างหลังไปดูข้างหลัง
ไปดูข้างในไปดูข้างในดีกว่า
เชิญค่ะ
ครับ
โหนี่มันแบบเป็นโรงงานขนาดย่อมๆอะเนาะ
โอ้โหนี่ อันนี้คือจะเป็นห้องที่เราทำงานกันอยู่ตรงนี้เลยเหรอครับ
โรงงานแบบบ้านๆค่ะ
นี่ค่ะจากกำลัง
ส่วนใหญ่
ใช่ นี
กันอ่ยู่เลย
ตึ
ถ้าแบบบ้านๆ
กันอยู่เลย
อันนี้ทำอะไรอยู่คะสวัสดี
นี่พี่เหมียว
ครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะพี่เหมียวพี่เหมียวทำอะไรคะ นี
สายลางกระ
่
ตายแล้วเขารู้เลย
ดุม
คือเขา
ว่าเราบ้านขนาดนี้
โอ้นี่แหละเขาเรียกว่า homemade จริงๆ
<laughs> นี่แหละ จริงๆไหนขอดูหน่อยซิว่าที่ทำออกมาแล้วตัวนี้คือ หน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
เป็นเสื้อแบบ
อ่าฮะ
นี่เป็นเสื้อแบบลอยลอยเอวลอย
crop ใช
อ๋
นิดห่น่อย
ค่ะ
อ
เรียบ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 
เป็นคลุม
ครับ
แต่ว่าเรา
นี่ก็
เก๋ๆได้นะ
กำลังเจาะรังกระดุมอยู่
เอาไงดีน้องพิมพ์เอาไงฮะเนี่ย
ฮะ แล้วเขายังไม่เสร็จไม่งั้นพิมก็จะแอบแฮปไปแล้วพิมว่าเฮ้ยแล้วเขาแล้วเสื้อผ้าที่เสร็จแล้วอยู่ที่ไหนอะ
ฮะ
ที่ร้านค่ะ
ที่ร้านเหรอครับ
ใช
อ้าว่ งั้นเราก็ต้องตามไปดูของจริงที่ร้านไหม
เออ ตามไปดูของจริงที่ร้านดีกว่าคอลเลกชันใหม่ร้านก็อยู่ใกล้ๆบ้านไหมฮะ
ใกล้ๆเลยค่ะ
เอาเดินถึงเหรอ
อ๋อแต่
เดินถึง
คะ
เราขับรถไปดีกว่า
เดินถึงเดินไม่ขับรถก็ได้
เฮ้ยสบาย
อ่ะขับรถไปดีกว่าไปไปไปรถผมรถผม
ขับรถขับรถไปค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่เหมียว
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ะ
โอ้ย
อุ้ยถึงแล้วเฮ้ยช็อปเขาน่ารักเนอะ
นี่ อันนี้มีเป็น
มีคาเฟ่ด้วยค่ะ
คาเฟ่ด้วยแล้วฝั่งนี้เป็น
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้า โอ
โหดูสิเขาจัดช็อปน่า
เน
้
รักมากเลยอ่ะ
อะ
น่ารักมาก
สไตล์แบบว่าให้คนมาแล้วนั่งสบายไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
ๆครับ
นี่นี่นี่เป็น
ค่อยๆเลือกละเมียดไป
เนาะ
โอ้โห
ดูเป็นแบบว่าดูเป็นห้องลองเสื้อผ้าในฝันของสาวๆอะดูดิ
แต่ว่าอยากได้เป็นเหมือน feel ว่าแบบเอ้ยนั่งทำแบบเป็นเหมือนเป็น industrial นิดนึงว่า
อ่า
ฮะ
เราทำงานอะไรเงี้ยก็แบบ
ฮะทำงานด้วย
อ๋อ
มีฟงมีไฟ industrial
นี่คือคอลเลกชันใหม่อันไหนคอลเลกชันใหม่ล่าสุดของ
อันนี้คอลเลกชันใหม่จะค่อยๆทยอยออกมาค่ะเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
pre fall
อันนี้ก็คือเป็น
สองพันสิบสอง
อ๋อนี่ไง อย่างที่บอกก็จะมี pleat มีอะไรอย่างที่
มี pleat เป็น
ใช่
ชอบ เป็น signature
ก็จะแบบ
signature ของเขา
detail ต่างๆ เล็กๆ เรียบๆ
อ๋อ
เออน่ารักนะ ดูดิ
นะ น้องพิมพ์
ให้สาวๆเปรี้ยว
จัดเซ็ตไหม
จัดเซตไหมล่ะ
ๆ จากเซต
อ่า
แล้วก็มีเสื้อตัวนี้เป็นพลีแล้วก็จะเล่น detail ว่าข้างหลังนี้คนละผ้ากันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เขาฮิตใส่แบบว่าลอยนิด
ลอยๆนิดนึงก็ตามกระแสนิด
อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ
ๆโชว์พุง
หน่อย
อ๋อฮะ
กะทิหน่อยๆอย่างเงี้ยนะ
เออเรามีเยอะให้ด้วยสิให้โชว์
ใช่
<laughs> อันนี้ที่จะเป็นคอลเลคชันที่ขึ้นไป Elle Fashion Week ป่ะคะ
ไม่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเรียกน้ำย่อยก่อนอีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้เป็นแบบลายสกอตที่จะแบบแก่นๆนิดนึง
อ๋อเรื่องน้ำย่อย เออเออเออดูแบบว่า
อืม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 
เพราะอันอันที่แล้วจะเรียบร้อย
ลูกสาวกำนันหน่อย
หน่อยเออ
ลูกสาวกำนันนิดนึง
เออมีของผู้ชายด้วยนะพี่ลีสนใจเปล่า
อันนี้ผู้ชายผู้ชาย
ของผู้ชายด้วยเหรอครับโอ้โ
นี่ไงเหมาะ
มีของ
ห
กับพี่พี่ลีเป็นคนเหมาะกับลายสก๊อตรู้ป่ะ
ของเพื่อน ของเพื่อนมาฝากขาย
จริงเหรอเพราะว่าพี่จะเหมาะกับผ้าขาวม้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ อะไรอย่างเงี้ยดูเหมือนแบบ
เออดูแบบลุงลุงนิดนึง อื
<laughs> ดูเท่
ม
แล้ว
ดูเท
แน่ตอนนี้ของ
ก็มีจะมีที
่
ผู้ชายก็มีนะทีเชิ้ตเอ้ยอย่างงี้เชิ้ตอย่างงี้สวยนะ
เชิ้ต
นี่ก็ออก pattern เองป่ะคะหรือว่า
อันนี้เพื่อนมาฝากขายค่ะ
อ๋อนี่ของ
อ๋อของ
เอ้ายังยังทำ
ฝากค่ะ
เพื่อน
ยังทำของตัวเองไม่ไหว
ลายของผู้ชายยังไม่ได้ไปถึงใช่ไหมครับ
นี่ของแจนนะเปล่า
ใช่ยังไม่ถึงเออของแจนของแจ
ของแจ
อ่
น
น
Poet Poet
า
โพเอทโพเอทของแจ
ใช
น
อ๋ออ๋อฮะอ๋อฮะ
่ ก็ Poet ฝากตัวด้วยละกัน
ได้เลยฮะไม่มีปัญหา
เห็นกันว่าทำเสื้อยืด
ทำเสื้อยืดอันนี้ของเข็มทำเป็น
นี่เป็น
อันนี้เข็มทำเองเป็นปริ้นแล้วก็เลือกทำลงทำลายของเราเอง
ปริ้น ค่ะ ก็จะมีลายคืออันนี้ก็เป็นรูปภาพที่แบบ เอ่อเข็มเข็มถ่ายเพื่อนเข็มเอง
ไป
อันนี้
อ๋อ
อ๋อ
เติมกราฟิกอะไรเงี้ยให้มันแบบ
อ่าฮะเราก็ทำกราฟิกเอง
ค่ะแต่ทำแบืบง่ายๆบ้านๆไม่มีอะไรมาก
อ ม อ่าฮะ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 
น่ารักนะดูแบบ
แล้วก็เลือกคุณภาพผ้าที่นิ่มหน่อยดีหน่อย
ค่ะนิ่มนิ่มนิ่ม
อ
ใช่
มีอันไหนืเราอยาก show off เราอีกบ้าง
ม ไม่คืออันนี้นี่ก็เป็นคอลเลกชันใหม่ของปีนี้
ค่ะของปีนี้
ใช่ค่ะเป็น capsule collection เป็นคอลเลกชันออกมาเล็กๆ
อย่างนี้ก็
เรียกน้ำย่อยก่อนเพราะว่า
อ่าฮะอ่าฮะเรียก
อ๋อ
เพราะว่าร้านมันอยู่ไกลเนาะแล้วก็ต้องอยากแบบเรียกคนมาเรียกคนมาบ่อย
อ๋อ จริงๆอยู่ไม่ไกลคือเราอยู่ที่เอกมัยซอย
ค่ะ เอกมัยยี่สิบ
ๆไอ้ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองเองเข้ามาก็จะเจอป้ายเข็มอิสระก็ตามมา
สอง
ไม่หลงแน่นอนค่ะ
เรื่อยๆไม่หลงแน่นอน
เป็นแบบว่า young designer รุ่นใหม่ที่แบบฝีมือนะไฟแรงเก่งมาก
ไฟแรง นะเก่งเก่งเก่งเขาบอกว่ามี young designer อีกคนหนึ่งด้วยที่เป็นเพื่อนซี้กันเขาบอกว่าคนนี้เนี่ยนะเห็นเป็นเพื่อนสนิทเขาบอกว่าเลดี้กาก้าเนี่ย
อีกคนนึง ติดตามผลงานของเขามาแล้ว
ใช้ผลงานของเขาด้วย
เฮ้ยอยากเจอมากพิมรู้แล้วพี่เห็นไหมคะพิมรู้
เออเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าไปเปิดตัวช่วงหน้าดีกว่า
อ้าวเหรอโอเคเจอกันช่วงหน้าก็ได้ค่ะ
เออ เจอช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย สาหร่ายทอดกรอบมาชิตะ ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
คู่ซี้ตีเนียน